สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้พี่ก็มีรีวิวของเล่นสุดแสนจะเจ๋งมากๆเลยมาฝากน้องๆกันนะคะ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอคลิปของเราตอนนี้ ไม่ใช่อะไรเลย มันก็คือไข่ฟองหนึ่งนั่นเอง น้องๆคงงงใช่ไหมว่าไข่เนี่ยมันเล่นได้ไงทำไมกระเทาะแล้วมันยังไม่แตกอีก ดูสิมันเป็นไข่จริงหรือเปล่าเนี่ย พี่จะเฉลยให้นะคะ ก็เพราะว่าไข่ที่เรามาจะมารีวิววันนี้มันเป็นไข่ฟลูมี่หรือว่าเป็นไข่ที่ของเล่นที่ไม่สามารถแตกได้ ดูสิ ต่อให้โยนปาหรือว่าทุบไปขนาดไหนมันก็แตกไม่ได้นะคะ แต่หน้าตารูปร่างลักษณะภายนอกของมันเนี่ย อย่างที่เห็นเลยว่ามันเหมือนไข่จริงมากๆ แยกไม่ออกเลยเนาะ แต่พอเราโยนไปแล้วเนี่ยคงต้องงงมากๆเลย เพราะว่าโยนไปยังไงมันก็ไม่ยอมแตกเป็นเสียงๆ ไม่มีของเหลว ไม่มีตัวไข่ตัวอะไรข้างในไหลออกมานะคะ นี่เลย แล้ววันนี้พี่ก็ต้องมาทดสอบให้น้องๆดูกัน และเป็นการทดสอบที่น้องๆไม่ควรทำที่บ้าน เพราะว่ามีของมีคมอันตรายอยู่นั่นเอง เราก็มีมีดคัตเตอร์ 1 อัน อันนี้นะคะ และเราก็มีไข่1ฟอง นี่เลย เราจะทำอะไรรู้ไหม พี่จะพยายาม ในเมื่อมันไม่แตกนักใช่ไหม พี่ก็จะหั่นมันซะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้าง มันแข็งมากเลยนะคะเนี่ย น้องๆกรุณาอย่าทำที่บ้านนะคะ เพราะมันเป็นของมีคมและอาจบาดมือได้นะจ๊ะ อุ๊ย มันต้องใช้แรงนิดนึงเลยแหละ ต้องพยายามค่อยๆแงะมันเข้าไป ทีละนิดทีละนิดค่ะ ค่อนข้างแข็งมากๆเลย ไม่เคยเจอไข่อะไรที่แบบว่าแข็งแล้วก็แข็งแรงทนทานขนาดนี้นะคะ เหมือนรู้สึกกำลังหั่นแบบ อะไรสักอย่างอ่ะ นี่พอหั่นได้น่าจะได้สุดแล้วล่ะ เรามาแกะข้างในกันดีกว่า โอ้โห นี่มันคืออะไรเนี่ย นี่คือไข่ขาวของเราใช่ไหม มันเหมือนว่าไข่ที่แข็งเป็นหินแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนเป็นแบบเป็นยางๆนิดนึงเนาะ แต่ว่ามีความแข็งแรงในลักษณะหนึ่งเลย มีเป็นฝอยๆร่วงลงมาด้วยเป็นผงๆ สรุปมันก็คือของแข็งนั่นเองนะคะ ข้างในมันไม่ใช่ของเหลวหรืออะไรเลย ให้ความรู้สึกมันเป็นยางลบไงไม่รู้อะ นี่ แล้วพอประกอบมาแล้ว คือตอนที่ยังไม่หั่นเนี่ย น้องๆก็จะเห็นใช่ไหมว่า เฮ้ย มันคือเหมือนไข่ดีๆนี่เองนะ นี่ถ้าเกิดเอาไปปาใส่ไข่นี่เจ็บนะเนี่ย ไม่แตกนะ มันเจ็บนะ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการทดลองเพื่อให้น้องๆทุกคนหายสงสัยว่าไอ้ไข่ปลอมบรรดาของเล่นของกินปลอมต่างๆพอเราหั่นลงไปแล้วเนี่ยข้างในมันทำมาจากอะไรนะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นอย่างที่เห็นนี้เองสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel ของพวกพี่ด้วยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ